โอ้ ดึงแม่งเลยดึงเลยสัตว์ดึงเลย โอ้โหเอ็ดสองตา รอก่อนเพื่อนรอก่อนรอก่อนไอ้จริงๆอะไรเนี่ย เออสวย มันโดดลงมาแล้วเพื่อน
Back side back side
กูขอ
Go, let's go, let's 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 Q Q.
โอ้ ดึงแม่งเลยดึงเลยสัตว์ดึงเลย
Uh,
Okay, Raze. Bomb buddy out.
ซ้ายซ้าย
แปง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  Two bang, two bang.
One enemy remaining. Out of charges.
ว้า
Take a break, guys. Bomb Face your fear!
Stim beacon here. Reloading.
Rotate มา rotate มา rotate มา
You will not kill my ally.
ไปครับไปกูมี อ่า two A go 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 go.
Spike down B.
Kijoy, go. คัดไปคัดมันอยู่ A สองตัวแพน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  go แพน Oh.
One enemy remaining. So dead.
คัดไป
Here.
ไปการเด้นเข้านะการเด้นเข้านะ สวย
ไม่ให้ยิงหน่อยเหรอ
ได้ได้ได้ ตาหน้ากูให้มันยิงละ
เฮ้ย แฟงแฟงแฟงวันแฟงวันแฟงวันแฟง
ไป อะไรข้างบนวะ มันมีเหรอ โอ้โห
นี่ทีลิง นี่ทีลิงนี่ทีลิง นี่ทีลิง
One enemy remaining.
อย่าไปเอามัน นู่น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 หน้ากูอย่าอย่าอย่านี่เอา เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
กระเด็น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  Run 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 อาจจะหยุดอยู่ที่สิบเก้าก็ได้ไล่หยาคิวสามสิบเงี้ย go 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 Right side right side right
One enemy remaining.
Garden, garden, garden.
No.
Last round.
ยิงให้หน่อย สวย ยิงให้กูเหรอวะ
อ่าเรนามิด อ่า เค โอ มิด
Here.
มาแล้วครับ
แฟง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 
One enemy remaining.
รัดแฟงรัดแฟงเหรอ
วุฒมึงยิงมีด เค โอ ให้กูหน่อยดิ
มาครับยิงไม่ได้ว่ะมันปักข้างหน้า
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเยอะ กูปาระเบิดไม่ได้นะเมื่อกี้ปาได้นะ
เอ
Bomb buddy.
หนึ่งหัวงามงาม
เอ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 โบ
Go get him.
โอ้ยมันจะยิงสโลว์ทำเพื่อ นี่ทิวลิง
For you.
วันมิด
โอ้โห กูมาช่วยมึงทำไมกูตายวะ
Your
เอ๊ะสุด ยอด
So what I mean?
ไป บวกแม่งเลย
Satchel out here.
One enemy remaining.
โอ้สุดยอดเพื่อน เฮ้ยมาว่ะ
Bomb buddy out.
มาว่ะ โอ้ย รอกูเลย รอกูเลย อุ้ย ใจะเย็น มาแล้วว่ะ
เห็นกู
รถแห่ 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 สวย เฮ้ย มันยิงจากไหนวะ
Raise here.
You will not kill my ally.
เฮ้ย โคตรสุดพอใจแล้วกูอะ
ดีจังวะ
Mid mid.
มันวอมันวอมันวอบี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 โอ้โหขอเถอะ
One enemy remaining.
ขอ ขอ
Spike down B.
ขอ
Go let's go let's kill him kill him.
Face your fear!
โอ้ เอ็ดสองตา เอ็ดสองตาเลยเฮียมึงดูดิ
สุดยอดสุดยอด
ไป
ได้คลิปแล้วได้คลิปแล้ว
โคตรสุดอะ ฝันดีไปละคืนเนี้ย เล่นอีกเกมมันกลัวไม่ได้วะ